ครับ สวัสดีครับ ผมหมอฮิมนะครับ
อ่าสวัสดีค่ะหมอปุณค่ะ
ครับที่นี่เพจหมอปุญที่นี่นะครับฮวงจุ้ยน่ารู้และศาสตร์ความรู้เรื่องของบ้านนะคะวันนี้ได้มาสัญจรที่
นะคะ ใช่ จังหวัด
อำเภอแกลงเนาะจังหวัด
อำเภอเมืองค่ะ
อำเภอเมือง
ตำบล
อ่า
กระเฉด
ค่ะ
กระเฉด
เนาะวันนี้เราก็มีโอกาสนะคะ ได้มาดูฮวงจุ้ยนะคะ ให้พี่ทั้งสองนะคะ พี่อะไรนะคะ
อ๋อยค่ะ
พี่อ๋อย
พี่อ๋อย
กับออส
ออส
พี่ออสอ่า
อ๋อคุณออส
วันนี้ก็อ่าได้เข้ามาดูฮวงจุ้ยนะคะ ทิศทางนะคะการรับทรัพย์ของบ้าน แล้วก็ทิศทางว่าทำไมอยู่แล้ว งบหรือเงินของเรามันถึงลดลงนะคะ วันนี้เราก็ได้มา
แนะน
มาแนะนำนะคะ ให้ความแนะนำนะคะ ในการเรื่องของทิศทางการนอน ทิศทางในเรื่องของภายในเนาะวันนี้ก็
ำภายในคนไม่ค่อยเพราะมันเหมือนมีปากเสียงกันภายในบ้านส่งผลนะครับ
อืม
ทิศทางนอนของบ้านนะครับ ทิศทางนอนของคนนะครับภายในบ้านนะครับ
อ่า
ส่งผลวันนี้ให้การแนะนำและให้การเหมือนพูดพูดไปเป็นยังไงบ้างครับ มันมันตรงบ้างไหมในสิ่งที่เราแนะนำไปในสิ่งที่เราพูดออกไป
ตรงเป็นส่วนใหญ่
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 ค่ะ ค่ะ เนาะ
ค่ะ
ก็
ก็อ่าที่นี่ก็เป็นเหมือนบ้านสวน
ค่ะ
เป็นบ้านสวนก็ว่าได้เนื้อที่สิบเอ็ด
มีโฮมสเตย์ด้วย
สิบเอ็ดไร่ค่ะ
สิบเอ็ดไร่นะคะ ก็อยู่กันสองคนตายายนะคะก็บอกว่าเอาจริงๆเลยคือรวยรวยมาก ก่อนที่เราจะมาอยู่ที่นี่รวยมากแต่วันหนึ่งพอได้มาสร้างบ้านที่ตรงนี้นะคะหนึ่งอันดับแรกเลยโดนก่อนเลยโดนช่างโกง
ครับ
อันดับสองบ้านช่างทำฮวงจุ้ยให้ผิด มันก็เลยส่งผลเนาะทำให้เรามีสภาวะที่ว่าทำไมทรัพย์เราถึงลดลงลดลงลดลง
อืม อืมอืม
วันนี้หมอปุณกับหมอฮิมก็ได้มาแนะนำเรื่องของการแก้ไขฮวงจุ้ยเรื่องของการรับทรัพย์เก็บทรัพย์นะคะ ก็ให้ระยะเวลานะคะหนึ่งเดือนหลังจากที่แก้ไขฮวงจุ้ย
ทำทุกอย่างเสร็จแล้ว
ตามที่ปุณกับฮิมได้แนะนำนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามนะคะ บ้านพี่อ๋อยกับบ้านพี่ออสกันนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะเนาะโอเค
ครับว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง
วันนี้ก็อ่าอยากให้ฝากบอกเลยค่ะว่าเป็นยังไงคะวันนี้หมอปุณหมอฮิมมาแนะนำ
ก็ โอเคค่ะ ประทับใจแล้วก็ให้ในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำได้
อืม อืมเนาะ
เรื่องของเรื่องตรงนี้คือเราแก้ได้ทำได้เออ
เนาะ ต้องแก้ได้ ไม่ใช่ลื้อลื้อบ้านลื้อเออไม่ได้เนาะ
ที่ชี้ช่องแก้ไข
เออ
ค่ะแก้
ได้นะ
เออคือ
ให้ได้เนาะ
โดยโดยที่ไม่ต้องใช้งบเยอะนะครับ
อ่าใช่ตรงเนี้ยแหละค่ะ
อันนี้สำคัญที่สุดนะครับไม่ใช่อุ้ยลื้อลื้อไม่ใช่อย่าง
ค่ะ
อ่า
นั้นนะครับ
ค่ะ
โอเค วันนี้ก็ขอฝากไว้ตรงนี้นะคะ กับพวกเราสองคนมาปุณมายิม
ครับ
ฮวงจุ้ยน่ารู้ศาสตร์ความรู้เรื่องบ้านค่ะขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีคร
ขอบคุณคร
สวัสดี
ับ
ับ
ค่ะ อยู่ไปลดลงลดลง
พอสร้างเสร็จปุ๊บแล้วก็
อืมอืมใช่
ลดลง
กลายเป็นเหมือน ไม่ไม่ได้ชนกระเป๋าเลย เหมือนโดเด้งออกเด้งออก
อืม อืม อืมใช่จากที่มีเยอะๆนะ
วิธีแก้แก้ไขยังไงเนี่ย
มันแค่ยากอะดิ
ไม่ยาก
แก้ได้
แก้ยาก
ก็ขอยขายเนี่ยขาย
คือ แล้วแก้ได้คือรื้อ
แก้ยาก
ขายไปเลย
ทำใหม่
ไม่มีไม่บอก
ใช่ พูดเหมือนทุกคนเลย
รื้อแล้วเปลี่ยนทรงใหม่ทำใหม่เลยเอาให้มันถูกหลักฮวงจุ้ย
ใช่ ทุกคนก็พูดอย่างนั้น อืม
แต่สเต็ปการก้าวเข้ามามันก้าวมา
พูดทุกคนเลยอะ
ใช่ก้าวมาดี
ดี
เออ
ก็เอาแบบนี้ก็ได้ครับแต่ว่าข้างหลังให้มันเป็นทึบ
แบบนี้ก็ แล้วข้างหลังต้อง